เกิดอะไรขึ้น อธิบดีอัยการเตรียมสั่งฟ้องฮุนเซน พร้อมออกหมายจับ เรื่องนี้ใหญ่กว่าที่คุณคิด จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เตรียมตัวรับแรงกระแทกเพราะเรื่องนี้อาจสั่นคลอนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ จากกรณีคลิปเสียงปริศนาที่ถูกเผยแพร่ออกมาเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2568 ซึ่งพลตำรวจตรีศิริวัฒน์ ดีพอผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 1 พบกสอท 1 ได้นำสำนวนการสอบสวนคดี คลิปเสียงฮุนเซน ส่งให้อัยการสูงสุดพิจารณาเพื่อยื่นฟ้องต่อศาลอาญาเรื่องนี้เริ่มต้นจากนายสมคิดเชื้อคง ในขณะนั้นดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองในรัฐบาลของนางสาวแพทองธารชินวัตรได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อบกสอท 1 เพื่อดำเนินคดีกับผู้ใช้บัญชี Facebook ชื่อ Samdech Hun Sen of Cambodia ที่เผยแพร่ นักคลิปเสียงการสนทนาระหว่างนางสาวแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกับสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา โดยมองว่าเนื้อหาในคลิปอาจเข้าข่ายเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรรวมถึงความผิดทางอาญาอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ล่าสุดนายวัชรินทร์ ภานุรัตน์ อธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุดได้ให้สัมภาษณ์กับไทยโพสต์ถึงความคืบหน้าของคดีนี้ว่า เนื่องจากคดีดังกล่าวเป็นคดีนอกราชอาณาจักรกฎหมายจึงให้อำนาจอัยการสูงสุดเป็นผู้พิจารณาว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่และสำนวนคดีได้ถูกส่งมาให้สำนักงานการสอบสวนพิจารณาแล้ว คดีคลิปเสียง ตอนนี้ใกล้จะสรุปสำนวนแล้วครับนายวัชรินทร์กล่าวอัยการที่อยู่ในคณะทำงานกำลังประสานงานกับตำรวจไซเบอร์อย่างใกล้ชิด คาดว่าจะจบเรื่องได้ในเร็วๆนี้ประเด็นสำคัญคือการเผยแพร่คลิปเสียงดังกล่าวก่อให้เกิดความกระด้างกระเดื่องต่อประชาชนชาวไทยหรือไม่เข้าข่ายประมวลกฎหมายอาญามาตรา 116 หรือพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์หรือไม่ถ้าเข้าข่ายใครเป็นคนนำคลิปไปเผยแพร่ ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย อธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวนยังเน้นย้ำว่าคดีนอกราชอาณาจักรเป็นคดีที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อสำนักงานการสอบสวนเพราะเป็นการทำงานแทนอัยการสูงสุดโดยอัยการสูงสุดจะเป็นผู้สั่งคดีหากสำนักงานได้รับมอบหมายให้กำกับดูแลก็จะเข้าไปร่วมสอบสวนกับพนักงานสอบสวนไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือ DSI ขึ้นอยู่กับว่าสำนวนมาจากที่ใดแต่ตรงนี้แหละที่อาจเป็นประเด็นโต้เถียง เพราะบางคนอาจมองว่าคดีนี้มีความซับซ้อนเนื่องจากเกี่ยวข้องกับบุคคลสำคัญระดับประเทศ คดีคลิปเสียงฮุนเซนค่อนข้างยากพอสมควร เพราะท่านไม่ได้อยู่ในประเทศไทยแต่อยู่ต่างประเทศ นายวัชรินทร์กล่าวเราต้องแสดงให้เห็นว่าถึงแม้บางคนจะอ้างว่าท่านมีเอกสิทธิ์หรือไม่สำหรับฮุนเซนฮุนมาเนตอย่างไรก็ตามเราต้องมองว่าฮุนมาเนตเป็นนายกกัมพูชาแต่ฮุนเซนไม่ได้มีตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องสอบสวนให้ได้ความแน่ชัดว่าท่านทำผิดหรือไม่และความผิดนั้นเกิดขึ้นนอกราชอาณาจักร แต่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยหรือไม่ นายวัชรินทร์ยังอธิบายเพิ่มเติมว่าคดีนี้เริ่มต้นจากการที่นางสาวแพทองธาร ชินวัตรถูกนำคลิปเสียงการสนทนากับฮุนเซนไปแจ้งความดำเนินคดีตำรวจไซเบอร์ จึงได้เข้าร่วมทำคดีกับอัยการโดยอัยการได้มอบหมายให้ตำรวจไปสอบสวน โดยมีอัยการร่วมสอบสวน ด้วยเพื่อให้ได้ความว่าการปล่อยคลิปเสียงดังกล่าวสร้างความเสียหายอย่างไรหรือไม่ตาม ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 116 หากพบว่ามีความผิดจริง ก็จะต้องขอหมายจับจากศาลอาญาและเสนอสำนวนให้อัยการสูงสุดพิจารณาว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่เพราะอำนาจการสั่งฟ้องเป็นของอัยการสูงสุดแต่เพียงผู้เดียว นิยวะ นอกจากนี้ยังมีคดีที่เกี่ยวข้องกับการสังหารอดีตผู้นำฝ่ายค้าน กัมพูชา ซึ่งเหตุเกิดที่สน.ชนะสงคราม และนายรังสิมันต์ โรมได้ร้องเรียนว่ายังไม่มีการดำเนินคดีกับฮุนเซน นายวัชรินทร์กล่าว ถ้าเป็นเรื่องนอกราชอาณาจักรเราก็ต้องไปสืบสวนสอบสวน และขั้นตอนสุดท้ายคือการขอหมายจับ ซึ่งเป็นอำนาจของศาลอาญา ตรงนี้เองที่อาจเกิดคำถามว่าการขอหมายจับบุคคลระดับนี้จะง่ายดายหรือไม่ อธิบดีอัยการสำนักงานสอบสวนกล่าวต่อว่าการจะนำตัวฮุนเซนมาดำเนินคดีอาจเป็นเรื่องยากแต่สิ่งที่สามารถทำได้คือการออกหมายจับหากศาลอาญาอนุมัติหมายจับก็จะนำหมายจับดังกล่าวไปออกหมายแดง Red Notice ผ่าน INTERPOL ตำรวจสากล ซึ่งจะทำให้การเดินทางของฮุนเซนไปยังต่างประเทศเป็นไปได้ยากขึ้น หรืออาจถูกตำรวจสากลจับกุมได้หากกลัวก็อาจต้องอยู่ในประเทศกัมพูชาเท่านั้น เราเคยถกเถียงกันในหลายคณะ โดยเฉพาะชุดความมั่นคงบางคนมองว่าจับไม่ได้ดำเนินคดีไม่ได้ เพราะเป็นผู้นำประเทศ และมีเอกสิทธิ์ และจะไปเอาตัวมาได้อย่างไร นายวัชรินทร์กล่าว แต่ถ้าทุกคนคิดแบบนี้ สมมติว่ามีระเบิดยิงเข้ามา มีคนตายมีคนบาดเจ็บมีทรัพย์สินเสียหาย ถ้าเราคิดแบบนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้เลย เราต้องทำก่อนจนถึงที่สุดแล้วศาลอาญาจะเห็นด้วยกับเราหรือไม่ในการออกหมายจับ ถ้าเป็นหมายจับได้เมื่อใดก็จะแปลงเป็นหมายแดงได้ในอนาคต และนี่คือจุดที่น่าสนใจ ใครจะไปรู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรฮุนเซนและฮุนมาเนตจะอยู่ในอำนาจไปอีกนานแค่ไหน คดีเหล่านี้มีอายุความยาวนานบางคดีถึง 20 ปี ระหว่างนั้นทั้งสองอาจไม่ได้เป็นผู้นำแล้วก็ได้ อธิบดีอัยการสำนักงานสอบสวนเน้นย้ำว่าภายใต้กฎหมายไทยไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม หากทำผิดกฎหมายไทย และกฎหมายนั้น ให้อำนาจเราโดยประมวลกฎหมายอาญากำหนดว่าความผิดที่เกิดขึ้นนอกประเทศ แต่สามารถลงโทษในประเทศไทยได้หรือความผิดที่เกิดขึ้นบางส่วนในต่างประเทศ แต่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทย เราก็สามารถนำตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณต้องอยู่ภายใต้กฎหมายตรงนี้คุณมาละเมิดเราคุณมาทำต่อกฎหมายไทยแม้ว่าจะยากเย็นแสนเข็ญเราต้องทำไว้ก่อน นายวัชรินทร์กล่าว หากศาลอาญาท่านออกหมายจับ หากเข้ามาเมืองไทย ก็โดนจับหรือหากไม่มาเมืองไทย แต่ไปประเทศอื่นก็เสี่ยงภัย อาจถูกตำรวจ INTERPOL จับกุมได้ นายวัชรินทร์ยกตัวอย่างกรณีนายราเกช สักสเนา ผู้ต้องหาคดีธนาคารกรุงเทพพาณิชย์การ และอดีตผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติที่หลบหนีไปต่างประเทศแต่ก็ถูกติดตามตัวกลับมาดำเนินคดีได้สำเร็จ คำถามสำคัญคือคุณคิดว่าการดำเนินคดีกับอดีตผู้นำประเทศเป็นเรื่องที่ควรทำหรือไม่ คุณเห็นด้วยกับการออกหมายจับฮุนเซนหรือไม่ และคุณคิดว่าคดีนี้จะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างไร ร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณได้ในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่าง